ทลายแหล่งผลิตซิมผีชายแดนแม่สอดค่ะส่งออกแล้วกว่าหมื่นซิมสืบเนื่องจากการจับกุมนายสมชายสิริเดชไพบูลย์อายุ 59 ปีพร้อมลูกจ้างชาวเมียนมาอีก 2 คนเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมพร้อมของกลางซิมการ์ดที่ได้ลงทะเบียนและพร้อมใช้งานกว่า 346 ซิมเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ขยายผลไปถึงตัวการใหญ่ค่ะในการส่งซิมการ์ดโทรศัพท์ที่พร้อมใช้งานขายในประเทศและประเทศเพื่อนบ้านสืบสวนทราบว่า Facebook ที่ใช้ชื่อว่าหนูนุชทัศธนพรมีผู้ติดตามกว่า 3.5 พันคนโพสต์ข้อความพร้อมรูปภาพขายซิมการ์ดโทรศัพท์พร้อมใช้งานและยังโพสต์ภาพขณะที่กำลังนั่งลงทะเบียนเปิดใช้งานด้วยค่ะเจ้าของบัญชี Facebook ดังกล่าวคือนางสาวทัศธนพรโชคสกุลอมรกิจอายุ 38 ปีชาวอำเภอแม่สอดจังหวัดตากมีพฤติกรรมในการนำบัตรประจำตัวประชาชนนะคะของผู้อื่นและบัตรบุคคลต่างด้าวบัตรสีชมพูมาลงทะเบียนซิมการ์ดเปิดใช้งานเพื่อส่งขายแก่ผู้ที่สนใจและขายให้แก่บุคคลทั่วไปหรือพวกมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กบดานอยู่ตามประเทศเพื่อนบ้านนำไปใช้โทรหลอกลวงประชาชนในประเทศไทยหรือพวกที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์นำไปใช้ติดต่อในการชักชวนให้ประชาชนทั่วไปมาเล่นพนันออนไลน์ทั้งในและต่างประเทศนำมาซึ่งความเสียหายมหาศาลค่ะและในวันที่ 18 พฤษภาคมเจ้าหน้าที่นำทีมสืบสวนพร้อมหมายค้นเข้าค้นบ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยนางสาวทัศธนพรแสดงตัวเป็นเจ้าของบ้านนำตรวจค้นพบซิมการ์ดโทรศัพท์ที่พร้อมใช้งานกว่า 4,397 ซิมโทรศัพท์เคลื่อนที่จำนวน 20 เครื่องสายแพรวงจรสำหรับต่อโทรศัพท์อาวุธปืนจำนวน 1 กระบอกพร้อมกระสุนอีกกว่า 50 นัดค่ะจึงได้ทำการจับกุมนางสาวทัศธนพรโชคสกุลอมรกิจเบื้องต้นผู้ต้องหารับว่าตนได้นำบัตรของบุคคลต่างด้าวบัตรสีชมพูมาลงทะเบียนซิมการ์ดโทรศัพท์จริงโดยประกอบอาชีพขายซิมการ์ดโทรศัพท์ที่ได้ลงทะเบียนแล้วเป็นเวลากว่า 6 ปีและได้ขายไปแล้วหลายหมื่นซิมก่อนที่กฎหมายประกาศใช้แต่เมื่อได้ประกาศใช้แล้วและตนเนี่ยทราบว่าจะมีการกวดขันจับกุมซิมผีจึงเตรียมจะนำซิมผีดังกล่าวไปโยกย้ายซุกซ่อนไว้ที่อื่นแต่มาถูกจับเสียก่อนค่ะ